สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคูเปานะครับวันที่ สิบ เดือนมีนาคมท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยครับ บี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for you ครับผมชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณในวันนี้รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมโปรโมชั่นโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ครับ สวัสดีนักลงทุนครับเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกับกระผมคุปเปานะครับเราพานักลงทุนไปดูข่าวเกี่ยวข้องกับประเทศออสเตรเลียกันก่อนเลยครับมีการรายงานเข้ามาออสเตรเลียเล็งเพิ่มกำลังพล สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม สู่ระดับราว แปดหมื่น นายเพื่อทำให้ชาวออสเตรเลียปลอดภัยท่ามกลางภาวะแวดล้อมทั่วโลกเลยที่มีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นนายมอริสันนะครับนายกรัฐมนตรีระบุในแถลงการว่าในการเพิ่มขนาดกองกำลังป้องกันประเทศของออสเตรเลียครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเวียดนามนั้นออสเตรเลียจะต้องลงทุนอย่างน้อย สามจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ออสเตรเลียถ้าคิดเป็นเงินดอลลาร์นะครับก็คือ สองจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในระหว่างปีนี้จนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ครับนายกรัฐมนตรีมอริสันกล่าวว่าโลกของเราเนี่ยเริ่มมีความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้นดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่เราจะต้องดำเนินการในขณะนี้เพื่อที่จะปกป้องประชาชนและก็ผลประโยชน์ของชาติในทศวรรษหน้านะครับนี่เป็นข่าวจากทางออสเตรเลียพอพูดถึงออสเตรเลียแล้วก็มาดูจีนกันบ้างดีกว่าครับมีการรายงานเข้ามาว่าจีนเนี่ยอาจจะหันหน้าพึ่งพาอินโดในการนำเข้าถ่านหินเพิ่มเติมหลังจากสงครามตัวระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันไปกระทบการส่งออกของทางรัสเซียครับทุกท่านปัจจุบันเนี่ยรัสเซียเป็นผู้ส่งออกถ่านหินรายใหญ่อันดับที่สองของจีนนะครับตั้งแต่เกิดสงครามมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้จีนต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานะการนำเข้าเป็นบางส่วนนะครับตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็มาดูกันที่ข่าวของ ยู เอ อี กันบ้างดีกว่าข่าวตัวนี้เป็นข่าวที่ทำให้ราคาน้ำมันยังไม่ลงต่อในวันนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญเลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ร่วงหนักจากความคาดหวังที่ว่า ยู เอ อี จะมีการสนับสนุนให้มีการเพิ่มกำลังการผลิตครับแต่ล่าสุดมีการรายงานเข้ามาว่าแหล่งข่าวรายหนึ่งให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ในวันนี้ว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี เนี่ยจะไม่ดำเนินการโดยพลการเพื่อเพิ่มผลผลิตน้ำมันโดย ยู เอ อี จะยังยึดมั่นตามมติของ โอเปก Plus ซึ่งเป็นการผนึกกำลังของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และก็ชาติพันธมิตรพร้อมระบุเสริมว่ามีเพียงกระทรวงพลังงานของ ยู เอ อี เท่านั้นที่มีหน้าที่รับผิดชอบต่อนโยบายน้ำมันของประเทศ ทั้งนี้นะครับรายงานดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นหลังจากนายยูซุฟอันไอโทบาขอไปครับยูซุฟอันโอไทบาเอกอัครราชทูตของ ยู เอ อี ประจำสหรัฐระบุว่า ยู เอ อี สนับสนุนการเพิ่มผลผลิตน้ำมันแล้วก็จะกระตุ้นให้ โอเปก พิจารณาการเพิ่มการผลิตด้วยซึ่งส่งผลให้เมื่อวานนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวร่วงลงมากที่สุดเลยนับตั้งแต่ช่วงแรกของการเกิดโรคระบาดเมื่อเกือบสองปีก่อน พูดแบบนี้เหมือน ขัดกันยังไงไม่รู้นะครับนักลงทุนเมื่อวานนี้ เอกอัครราชทูตของ ยู เอ อี แต่ว่าอยู่ที่สหรัฐนะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งเรื่องนะฮะจะไปพูดคุยกับ โอเปก ให้แล้วกันแต่ทีนี้ล่าสุดทางด้านของ โอเปก เลยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่นะฮะของทางฝั่งของกระทรวงพลังงานของ ยู เอ อี เท่านั้นที่จะมีหน้าที่รับผิดชอบต่อนโยบายเกี่ยวกับน้ำมันของประเทศซึ่ง กำลังจะเหมือนกับพูดเบาๆว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณนะคุณอย่าตัดสินใจอะไรแบบนี้ไปเองเอาละครับนี่ก็คือข่าวในช่วงเย็นทั้งหมดครับทุกท่านสวัสดีครับ